สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะ รายการในรอบนี้นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ นะ ก็เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับเข้ามากันได้ครับผม อย่าลืมนะครับกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะคนละเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วตามด้วยชีแรน
ค่ะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะ
อืม กดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว
ค่ะ สวัสดีนะคะ แชร์แล้วแพทเพิ่งเริ่มขายออนไลน์จะไปได้ดีไหมคะ
ก็ได้ทีละเล็กทีละน้อยครับนะ มันเริ่มก็ถือถือว่าดี คุณก็ยังได้เริ่ม มันก็ถือว่าได้นะ
เริ่มเริ่มได้เงินอะไรเข้ามาเป็นเงิน
มันเริ่ม
ก้อนเล็กๆนะคะ
นะ เริ่มได้นะ อ่า ก็ถือว่าไปได้ครับ ไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะอืม
ค่ะ ค่ะ มีมีโอกาสพัฒนาได้
มี เอ่อ มีไพ่เหรียญดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ พูดตรงๆนะ
อืม
มีไพ่เหรียญดีนะมาครับ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะน้อยหน่อยสำหรับเรา
อืม
ก็ต้องขยันนะคะ ต้องรู้จัก รู้จักใช้ รู้จักวางแผน มีมีเด็กช่วยไหมลูกน้องช่วยไหมนะต้องมีแอดมินอะไรไหม ถ้าเริ่มขายของออนไลน์ อ๋อ แต่ไม่ได้ไลฟ์สดนี่เนาะ บอกว่าขายของออนไลน์เฉย อืม
กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน
ค่ะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น ตามด้วยคำถามนะคะ กดไลค์ กดแชร์แล้ว เอ่อ กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามนะคะ
นะ
ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล
แชร์แล้้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเข้ามากันได้ครับนะ ก็เข้ามาครับกดแชร์ออกไปแล้วก็ถามได้คนละหนึ่งคำถามนะครับ เอ่อ ดูที่คำว่าสดมาแล้วอ่ะ
แชร์แล้วเมย์เดือนกุมภาพันธ์จะได้กลับบ้านไหมคะ
คือเราดูแค่สามวันนี้นะ ยังไม่ได้ไปไหนครับสามวันนี้นะ ผมพูดแค่นี้นะ ผมไม่ดูถึงเดือนกุมภาพันธ์
ดูสามวันค่ะ
ไปครับ
นินความรักโสด จะมีใครเข้ามาไหมคะ
มีครับ
คนที่เดินทางอะค่ะ
นักเดินทางพเนจรครับนะ จักรยานปั่นนะตัน บุกมาครับถึงหน้าบ้านนะ อ่ะ
ขายเป็นอาชีพเสริมค่ะ
ก็ถือว่าได้เงินมั่ง
แชร์แชร์แล้วค่ะน้ำฟ้าสองสามวันนี้จะขายเสื้อยืดมือสอง ขายออนไลน์ค่ะจะขายหมดไหมคะ
ก็ขายให้กับเด็กได้ครับนะ
อ๋อใช่คนอายุน้อยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นหรือเด็ก
นะ ดูดีมีเมตตามหานิยม
แต่เขาถามว่าจะขายหมดไหม
มันไม่หมดอ่ะเด็กมันก็ขายให้กับเด็กอ่ะ
อืม
ก็ขายให้กับเด็กอ่ะ ขายยุมยุมยิ้มยิ้มเล็กๆน้อยๆอ่ะนะไพ่มันว่างั้นเพราะเป็นเด็กอ่ะ
ให้เด็กถือไม้เท้าอ่ะ
มันได้แต่มันได้ยุมยุมยิ้มยิ้มมันไม่ได้แบบโอ้โหถึงกับหมดเป็นล็อตล็อต
อืม
ล็อตนะอ่ะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเราพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะแชร์แล้วเตยถ้าซื้อลอตเตอรี่ต้องซื้อกับผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชายครับเป็นเด็กหน่อยครับ
อายุน้อย วัยรุ่น
อืม เออ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะถูกนะใช่อืม
อืม
ต้องซื้อกับใคร
ติดต่อ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะ ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ
หยกกำลังง้อแฟนเก่าจะสำเร็จไหมคะ เขายังรักเราอยู่ไหม
เอาเป็นว่าจะสำเร็จไหมแค่นั้นนะ
อืม
ให้บอกว่ามันต้องมีของฝันของกวาก
เอาซื้อของที่เขาชอบไปให้เขาอ่ะ
อืม จบแล้วครับนะอืม
อ่าง้อแฟน
มันก็มีโอกาสอะถ้ามีของ
อาจจะเป็นของกินก็ได้หรือว่าของใช้ก็ได้
นะ
เหมือนมีอะไรติดมือเล็กๆน้อยๆไปฝากเขาอะไรอย่างเงี้ย
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
ขนมที่เขาชอบ หรือกับอาหารที่เขาชอบ
นะ
หรือว่าจะให้พวก อันนี้อันนี้ถ้าเกิดรวยนะ ทองอะไรอย่างเงี้ย นี่ถ้าเกิดรวยนะคะเออ
เอาเอาเค้กเอา
เอาเอาเค้กสักก้อนเหรอ
เค้กก็พอแล้ว อืมนะ
อืม
กดแชร์แล้วตามด้วยชีแบรนด์และตามด้วยคำถาม
อ้าวแล้วนี่คอซองเองอะ
อืม
กำลังจะง้อแฟนเก่าสำเร็จไหม เอาซื้อขนมไปแล้วกันนะคะหนู
นะ เอาซื้อขนมไปซื้อปาร์ตี้
อาจารย์ทอมชอบกิน
นะ
<chuckles>
ไม่ได้กินนานแล้วนะ
เออ
ปาร์ตี้ไม่ได้กินนานมากแล้ว
เออเออ ใช่
กินแต่กาแฟนะ เออ เข้ามากันได้
นะแฟนคลับนะคะ ถ้าเกิดใครรู้นะคะอาจารย์ทอมชอบกินกาแฟใส่นม
กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน
กดแชร์ค่ะ ตามด้วยชื่อเล่นตามด้วยคำถาม กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์และชื่อคำถาม
ให้ถามได้แค่คนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
จะซื้อเค้กไปให้เขาจะวันครบรอบพอดีค่ะ
เออ ไป ซื้อไป
ง้อเลยค่ะ ง้อเลย
เค้กอันหนึ่งก็ไม่น่าจะเกินสามสิบห้าบาทนะทุกวันนี้ แบบสิบสองชิ้นอะเล็กๆอะผ่าที
เซเว่นน่ะเหรอ
เออ เหลือแล้วแค่นั้นน่ะ ไม่เกินสามห้าบาทนะ
หรือว่าจะเป็นเค้กก้อนเล็กๆอ่ะ แต่ว่าโอ้โหนั่นก็เคยเห็นนะร้อยกว่าบาทแล้วอ่ะ
ไม่ก็ซื้อธรรมดาเนี่ยแหละ แลบลิ้น
เค้กเซเว่นเหรอเขาจะประทับใจไหม
ประทับใจเดี๋ยวแลบลิ้นทีเดียวก็จบแล้วแลบนะ
เอา ไม่ เอาเทียนไปด้วย ใส่ปักเทียนด้วยแล้วก็อะไรอ่ะแบบ anniversary อ่ะวันครบครบรอบนะ
เหรียญเหรียญเหรียญ
เหรียญอะไร
เหรียญบาทแอะ
ไม่ใช่ศพ
ไม่ไอ้นี่ไงให้ตังค์ไงมีตังค์ข้างในเหรียญบาทบาทหนึ่ง โอ้จบข่าวเลย กดแชร์ออกไปคนละเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นนะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ เออ แชร์ออกไปนะ
อืม
ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น อย่าลืมนะ กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ระดับครัวซองมาเองนะครับนะ
กี่คนนะเนี่ยอ๋อ
เจ็ดคนแต่ไม่ค่อยอยากจะถามกันเพราะว่านิ่งๆนะ นะ
เข้ามาดูอาจารย์เหมือนดูทีวี
เข้ามาดู
เหมือนดูว่าตัวอะไรสองตัวมาคุยกัน
<laughs> ดู ดูอะไรอะเออ
เออ อันนี้ใครอยากจะถามคำถามถ้าถามได้นะคะ
นะ
มีคำว่าสดสีแดงถามได้นะ
อ่ะ
ไม่มีคำว่าสดสีแดงรายการจบแล้วนะคะ
มา
อืม แชร์แล้ววีวีหรือวิ วิหนักใจปัญหากับบริษัทจะผ่านไปได้ดีไหมคะ
ก็ผ่านไปได้ครับ มันเป็น มัน มันเป็นโชคชะตา
มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
เออ
มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ไม่มีแชร์นะ ข้ามไปเลย
คุณตีหรือติเนี่ยไม่มีผู้แชร์
ไม่มีแชร์
ถามเพิ่มไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าถามเพิ่มไปถามหลังไมค์นะคะ มีค่าครูค่ะ ทักแชทมาได้ค่ะ
อย่าลืมนะครับนะ คุณหักจากไอ้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณหักเก้าข้างหน้าออกก่อนนะ <laughs> จะไปดูนะ กดแชร์ออกไป
จริงๆให้ถามตั้งสามเพจนะเนี่ยสหวิทยาโหรา
เออ มันก็เยอะแล้วนะ
สหวิทยาโหรา ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิพยากร แล้วก็เนี่ยค่ะ ยิปซีโอสิริกรเป็นเพจสุดท้าย
อ้าว เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ ก็เวลาก็
อืม
สิบนาที สามสิบ วินาที เดี๋ยวผมจะต้องไปทำงานก่อนนะ มีงานที่ต้องทำเยอะแยะเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอย่าง
ค่ะผู้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ฝากงานไว้
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า นะ ไม่มีผู้แชร์ครับ ยังไงผมก็ไม่ ไม่นี่ครับนะ ผมถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ มันก็ผิดกติกาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว อ่ะฟ้า
ฟ้าวันพรุ่งนี้มีข่าวดีเรื่องการขายที่ดินไหมคะ เอาข่าวดี มันมันก็เหมือนกับคุณทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วอะนะคะ
มัน ไพ่มัน มันไม่ได้บอกว่าจะมีอะไรข่าวดีอะไร เพราะว่ามันถ้ามันมีมันก็ดี มันต้องมีเหรียญขึ้น มันถึงจะบอกว่าเป็นข่าวดีของที่ดิน
ใช่ ได้เงินอะไรเงี้ย
อ่ะ ไปแล้วนะครับนะ สวัสดีครับ